สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่น หรือว่ารีวิวอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็จะมาพูดคุยแล้วก็คาดเดาตัวละครใหม่กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากพูดคุยกันก่อนเลยค่อยไปคาดเดาตัวละครนะครับ ก็อย่างแรกเลย ระบบในเกมเนี่ยดีหรือยังก็ระบบในเกมเนี่ยบางอย่างมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็อย่างเช่นอตอนจับห้องเนี่ยทุกคนจับคู่โคตรนานเลยนะ ผมบอกเลยว่าเป็นนาทีเนี่ยทุกคนดูดินาทีสองนาทีนะก็จะหาห้องได้ บางคนก็รอเป็นห้าหกนาทีก็มีนะครับผมก็ระบบอันนี้ก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็ถ้าเปิดจริงแล้วอยากให้แก้มากๆเลยนะครับ อย่างต่อไปเลยนะครับผมนั่นก็คือ ระบบสุ่มกาชาแล้วก็ซื้อตัวละครนั่นเองอ่ะจริง ๆ มันมีระบบสุ่มกาชาเนี่ย ผมไม่ว่าเลยนะคือเราต้องเข้าใจนะครับว่าตัวละครลิขสิทธิ์มันแพง แต่ระบบซื้อตัวละครนี่สิคือเราต้องไปนั่งเรียงซื้อทีละตัวนะครับ ก็จะข้ามไปซื้ออีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้นะ ถ้าข้ามคือเราต้องมีตั๋วดำนั่นเองนะครับผม นี่ก็เป็นอันหาไปนึงนะก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมนี่คือเราต้องเออเสียหกสิบเพชรในการซื้อเลยนะทุกคน ก็เมื่อก่อนเนี่ยมันมีมาแจกมากนะ ก็ประมาณครั้งหรือสองครั้งอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เราต้องมีตั๋วดำที่จะข้ามไปซื้อตัวละครตัวที่เราอยากได้นะ อย่างเช่นผมอยากได้อันเดสเนี่ยแต่คือ เราต้องมีตั๋วดำไงทุกคน คือเรากดซื้อไม่ได้อะคือเรากดซื้อแบบเอ่อเกม โมบ้า เกมอื่นไม่ได้นะครับผม ก็อยากให้เขาแก้ระบบนี้มากเลยนะครับผม ก็มีสุ่มกาชาผมไม่ว่านะ แต่คือ เนี่ยระบบเนี่ยทุกคน คือเราต้องมานั่งเรียงซื้อไปทีตัวเนี่ย อือหือกว่าจะได้ นานมากเลยนะครับผม แล้วคือแบบบัตรดำอันนี้เนี่ย คือได้ยากมากเลยนะทุกคน เนี่ยเล่นวันหนึ่งเราได้อยู่ที่เอ่อห้าสิบนะทุกคน อันเนี้ยเล่นวันหนึ่งเอ่อถ้าเล่นชนะแล้วเราจะได้ห้าสิบนั่นเองนะครับผม หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นด้วยนะครับสำหรับระบบนี้ก็อยากจะให้แก้ไขนะครับผมคือแบบว่าอยากจะให้ซื้อตัวละครได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเอ่อใช้เพชรซื้อนะ อันนี้คือมันสามารถใช้เพชรซื้อได้นะทุกคนเนี่ยสามารถใช้เพชรซื้อได้เลย นี่อยากจะให้ใช้บัตรดำซื้อได้เลยเหมือนกันนะครับผมแต่คือเขาไม่ทำนะครับ ก็ถ้าเปิดจริงแล้ว อยากจะให้แก้มากๆเลยนะครับผม ต่อมาเลยครับก็คือระบบสุ่มนั่นเองนะครับผมระบบสุ่มเนี่ยผมโอเคเลยนะครับผมก็เพชรเนี่ยเพชรในการสุ่มกับตั๋วสุ่มเนี่ยผมบอกเลยว่าหาง่ายกว่าบัตรดำเยอะเลยนะทุกคนก็ตัวสุ่มเนี่ยก็เราจะมีโอกาสได้ตัวหน้าตู้ แล้วก็ตัวหลุดเลทนะครับผมก็ถ้าเราถ้าเราเคยได้ตัวหลุดเลทไปแล้วเนี่ยรอบต่อไปเราจะได้เป็นตัวหน้าตู้นั่นเองนะครับผมผมบอกเลยว่าเพชรเนี่ยหาง่ายมากใครที่อยากรู้วิธีการหาเพชรได้ง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเอาไว้ให้กันแล้วกันนะทุกคนน่าจะเป็นคลิปหน้านะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะทำอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปหาเพชรอย่างต่อไปเลยนะครับผมนั่นก็คือจะเปิดในวันที่ ยี่สิบห้า กันยาจริงหรือเปล่า อันนี้ในระบบ iOS สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับผมส่วน Android ก็ รอไปก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยมันได้บอกเอาไว้ในระบบ iOS นะที่ลงทะเบียนไว้ก็คือจะเปิดในวันที่ ยี่สิบห้า กันยานะครับผม อันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่า ก็ถ้าตัวเกมเขาได้มีการปรับแก้ไขแล้วเนี่ยก็น่าจะเปิดอย่างเป็นทางการแหละนะทุกคน ส่วนเรื่องของการแจกเนี่ยตัวเกมก็แจกเยอะอยู่นะครับผม แต่ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้นะครับผม ก็ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีแบบว่าแจกตัวละครด้วยนะ ก็จะมีหมายเลข สิบแปด นะครับผมที่แจกตัวละครฟรี
今のは全然本気の一撃じゃなかったね。
คือตัวนี้เนี่ยแจกฟรีเลยนะครับผมหมายเลข สิบแปด แล้วก็จะมีแจกเป็น skin ของอิชิดะด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็น skin นี้นะครับนี่
世界には君のいいんだよ、白くて。
อืมเปิดซิกแพคด้วยครับ
白さに誇りを持ってるんだ、僕は。
นี่ นี่ skin นี้ก็เป็น skin แจกฟรีเหมือนกันนะครับผม ก็ช่วงแรกเนี่ยแจกเยอะมากเลย นี่ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแจกกันแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นทันจิโร่นะครับผมแจกฟรี
このおせんべい美味しいよ。
ก็จะแจกในกิจกรรมเลยนะครับผม
食べる？
เป็นกิจกรรมให้ทำภารกิจ แล้วก็มีตัวอะไรอีกเอ่อมีซาสึเกะนะครับผมซาสึเกะ login ประมาณเจ็ดวัน
これより我ら諸隊は
นี่ ซาสึเกะ
蛇と名乗る。
แล้วก็จะมีแฮนค็อกด้วยนะครับผมที่แจก นี่แฮนค็อกซาสึเกะแฮนค็อกกับซาสึเกะเนี่ยแจก
わらわの美しさに免じ。
login เหมือนกันนะครับผม ของแจกช่วงนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะมีแบบว่าตัวดำ มีเพชร มีตัวสุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะแจกของประมาณนี้แหละ นี่ แล้วก็อันนี้มีแบบว่า spoil skin ยูจิด้วยนะครับผม ก็น่าจะมา น่าจะมาวันพฤหัสนี้นะทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ก็ทางเพจทางเพจ Jump Assemble ของเซิร์ฟไต้หวันฮ่องกงเนี่ยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่ายังไม่มี spoil ตัวใหม่มาเลยนะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยจะมีการ spoil ตัวใหม่มาด้วยนะทุกคน เมื่อก่อนคือแบบ spoil รัวๆอย่างเช่นคิรัวเนี่ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาเป็นมาเป็นเงานะทุกคนมาเป็นเงาให้ทาย ก็เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะครับผมนี่ก็จะมีแบบว่ากิจกรรมให้เราทำด้วยนะ ก็จะมีแบบว่าแจกเพชรเนี่ยทุกคนครั้งหนึ่งเนี่ยได้ห้าสิบก็แลกได้หกครั้งก็จะรวมเป็นสามร้อยเพชรนะครับผม ก็จะมีเหรียญ เอส พี ด้วย เหรียญ เอส พี สามารถแลกได้สิบครั้งนะครับผม ครั้งละหนึ่งเหรียญก็จะเป็นสิบเหรียญ แล้วก็มีบัตรดำหนึ่งร้อยใบห้าครั้งได้เป็นห้าร้อยนะครับผม ก็ของแจกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวนี้ไม่มีแจกตัวละครกับ skin เลยนะครับผม เป็นอะไรที่เศร้ามากเลยอ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาคาดเดาตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีตัวอะไรที่มีโอกาสจะเข้ามาบ้างกันนะครับผม ก็อันนี้เป็นการคาดเดาของผมเองล้วนๆเลยนะครับผมไม่มีทาง Official ประกาศอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นการคาดเดาของผมเองเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเดาเรื่องนารูโตะกันก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้เรื่องนารูโตะเนี่ยก็มีตำแหน่งแทงแล้ว มี fighter มี assassin มีอันนี้ยังไม่มีนะครับผม เป็นตำแหน่งของ carry นั่นเองนะ แล้วก็ support เนี่ยก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับผม mage ก็มีแล้วนี่มีนารูโตะกับการะ ก็ในเรื่องของนารูโตะเนี่ยผมคิดว่าตัวที่น่าจะมาเป็นตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือซากุระนั่นเองนะครับผม อันนี้คือการเดาของผมนะทุกคน น่าจะเป็นซากุระเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่ามันมีสติกเกอร์ spoil มาแล้วนะครับผมในอ่าอยู่ไหนเอ่ยขอหาแป๊บนึงนะทุกคน นี่ก็มีสติกเกอร์อันนี้ spoil มาแล้วนะครับผมว่าซากุระอาจจะมาก็เป็นได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน เป็นการคาดเดาของผมเองล้วนๆเลยนะฮะ นี่ก็อาจจะเป็นซากุระก็ได้นะครับผมที่จะมาในเรื่องนารูโตะนั่นเองนะครับผม หรือไม่แน่ก็อาจจะฉีกไปเลยอาจจะเป็นแบบว่าอาจารย์คาคาชิมาก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้ โอเคเดี๋ยวผมจะมาคาดเดาเรื่องต่อไปเลยนะครับผมนั่นก็คือ Demon Slayer หรือว่าคิเมซุโนะไยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งก็มีอิโนสุเกะเป็นแทงนะครับผม fighter ก็มีทาจิโร่เนซึโกะแล้วก็อิโนสุเกะนะครับผมแล้วก็จะมี assassin เป็นเซนิสึเนซึโกะแล้วก็คุณชิโนบุนั่นเองนะครับผม ส่วนตำแหน่งอันนี้ก็ยังไม่มีนะผม carry ยังไม่มี แล้วก็ support ยังไม่มี mage ก็มีแล้วก็เป็นชิโนบุนะทุกคน แต่ผมไม่แนะนำให้ชิโนบุไป mage นะ ก็ไปป่าดีกว่า ป่าดีกว่าเยอะ ส่วนตัวละครที่ผมจะมาเดานั่นก็คือ นั่นก็คือเกนยะนั่นเองนะครับผมก็อันนี้เป็นการคาดเดาของผมนั่นเองนะทุกคนก็เกนยะอาจจะมาเป็น carry ก็ได้นะครับผมก็ในเรื่องเนี่ยเกนยะใช้ปืนใช่ไหมทุกคน ก็ปราณตะกั่วกระบวนท่าที่หนึ่งเอ้ย ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกนยะนะ อาจจะเป็นเกนยะมาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ดาบพิฆาตอสูรยังไม่มีตำแหน่ง carry เลยนะผมแล้วก็ support เนี่ยยังไม่มีนะครับผมโอเค เรามาเดาเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือไม่ใช่วันพีซแต่อย่างใดนะทุกคนวันพีซเนี่ยคือแบบมาเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่บลีชด้วยแล้วก็ไม่ใช่ดราก้อนบอลนะครับผมแต่คือเรื่องจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับผมหรือว่ามหาเวทผนึกมารนั่นเอง ตอนนี้ก็มีรุ่นพี่อินุมากิแล้วก็ฟูชิงุโร่เมงุมิมีโนบาระมียูจิมีอ่านานามิแล้วนะครับผมก็ตัวที่ผมจะมาเดาเนี่ยนั่นก็คือ มากิกับแพนด้านั่นเองนะครับผมก็ทำไมถึงเป็นมากิกับแพนด้างั้นเหรอทำไมถึงไม่ใช่อาจารย์โกโจ เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเอาอาจารย์โกโจมาตอนนี้เนี่ย อ่ามันจะขายไวไปหน่อยนะทุกคน ก็น่าจะเก็บเอาไว้ทีหลังนะอาจารย์โกโจ อาจจะเป็นมากิกับแพนด้าที่มาก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นเพียงอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผมเท่านั้นนะทุกคน ไม่ใช่ของจริงแต่อย่างใดไม่ใช่ official นะทุกคน ตอนนี้ตำแหน่งของจูจูสึไคเซ็นเนี่ยก็มีครบห้าตำแหน่งเลยนะทุกคน แต่ที่ยังขาดเลยก็คือแท้งนั่นเองนะครับผม แท้งก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นแพนด้านั่นแหละทุกคน อาจจะเป็นแพนด้าที่มาเป็นแท้งนะ ส่วน fighter ก็มี สอง ตัวแล้วมีเมงูมิกับยูจิ assassin ก็เป็นนานามินะครับผม ส่วน mage เอ้ยไม่ใช่ mage สิ ส่วน carry เนี่ยก็คือโนบาระนั่นเองนะครับผม support ก็อินุมากิ แล้ว mage ก็คือเมงูมินั่นเองนะครับผมเมงูมิเนี่ยสามารถเล่นได้สองตำแหน่งกันนะนั่นก็คือ fighter แล้วก็ mage นะครับผมก็มากิเนี่ยผมก็อยากจะให้มาเป็น fighter หรือไม่ก็ assassin นะครับผมก็มันเหมาะกับสองตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนโอเคเราไปคาดเดาเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Hunter x Hunter นั่นเองนะครับผม Hunter x Hunter เนี่ยก็มีอยู่ สาม ตัวนะก็มีฮิโซกะกอนแล้วก็คิรัวนั่นเองนะครับผมส่วนตัวที่ผมจะเดาเนี่ยนั่นก็คือคุราปิก้านั่นเองนะครับผมอาจจะมาในตำแหน่งของ assassin ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผมเท่านั้นล้วนๆเลยนะครับไม่ต้องเชื่อผมถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเป็นเพียงการคาดเดาของผมเองเท่านั้นนะโอเคแล้วเราก็มาเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านั่นก็คือศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวมีน้อยมากเลยนะครับผมก็มีแลนซ์คลาวกับ มัสคุงนั่นเองนะครับผมมัสเบิร์นเรดก็ตัวที่ผมอยากให้เข้ามาเนี่ยก็คือดอนนะทุกคนถ้าผมเรียกชื่อผิดขออภัยนะก็ลืมชื่อแล้วนะทุกคนไอตัวผมแดงๆเนี่ยแล้วก็เรมอนจังสุดน่ารักนั่นเองนะครับผมเรมอนจังเนี่ยอยากให้เข้ามากเลยนะก็เดมอนจังอาจจะมาเป็น support ก็ได้นะทุกคนส่วนดอนเนี่ยก็อาจจะมาเป็น mage หรือไม่ก็อาจจะเป็น carry ก็ได้นะทุกคนอันนี้แบบว่าคาดเดาไปเรื่อยเปื่อยนะอาจจะเป็น carry ก็อะไรมันก็เป็นไปได้นะครับผมส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือเรื่อง Undead Unluck นะครับผมก็เรื่องนี้ผมนั้นไม่ได้ดูครับผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวอะไรจะเป็นตัวต่อไปที่จะมานะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะใครที่ดูเรื่องนี้หรือเคยอ่านมังงะเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าอยากจะให้ตัวอะไรในเรื่องนี้เข้ามานะครับผมแล้วเหมาะกับตำแหน่งอะไรนะครับโอเคครับก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องที่จะมีโอกาสเข้าเกม Jump Assemble กันบ้างดีกว่านะครับผมก็จะมีเรื่อง My Hero Academia Black Clover Chainsaw Man ไคจูหมายเลขแปด คาคุระบาจิ สกาโมโตะแล้วก็ดันดาดันนะครับผมโบรูโตะ Spy X Family นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนที่ผมอ่า พอจะพอจะรู้ว่ามันอาจจะมีโอกาสเข้านะครับผมบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะครับผมและเรื่องที่ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อมาเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าเรื่องนั้นเนี่ยอยู่กับจัมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมใครที่มีเรื่องที่อยากจะให้เข้าเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่องที่ผมอยากจะให้เข้ามากที่สุดเลยก็คือดันดาดันนะครับผมเรื่องนี้คือเรื่องโปรดผมเลยนะทุกคนมังงะเรื่องโปรดที่กำลังจะเป็นอนิเมะนะครับผมก็ตอนนี้อนิเมะก็ได้มีกำหนดฉายคือสี่ตุลานะครับผมก็มาดูกันได้นะผมเรื่องนี้สนุกมากเลยใครที่อยากจะดูก่อนก็คือต้องไปอ่านมังงะนะครับผมก็ไปอ่านได้ในแอปมังงะพลัสเลยนะครับผมก็มีให้อ่านสามตอนแรกกับสามตอนหลังนะทุกคนเดี๋ยวถ้าวันพฤหัสมีอะไรเข้ามาใหม่ตัวละครเข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมถ้าไม่มีตัวใหม่ก็น่าจะไม่ได้ทำนะทุกคนก็รอตัวใหม่มาเป็นเดือนแล้วนะตอนนี้ไม่มาเลยนะทุกคนก็ตัวล่าสุดเนี่ยก็ฮิโซกะนะครับผมที่มาล่าสุด ก็ยังไม่มีมาใหม่นะก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งวันพฤหัสอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า